ใครที่ผ่อนไม่ไหวนะคะ โดยเฉพาะบัตรเครดิต เราจะมีวิธีการอย่างไร มีข้อเสนออยู่ สอง แบบค่ะ ก็คือขอลดดอกเบี้ยนะคะ และการปรับโครงสร้างหนี้ แต่ว่าวิธีหลังเนี่ยไม่ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะอย่าทำนะคะเลยอ้างอิงจากรูปภาพของธนาคารแห่งประเทศไทยเบื้องหลังนี้นะคะตามมานะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เขาชี้แจงให้เห็นว่าสมมุตินะคะเรามีหนี้หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็คิดดอกเบี้ย หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาในการผ่อนนะคะคือ สิบ ปี มันจะแบ่งเป็นมีค่างวดที่เขาเรียกเก็บนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งจะแบ่งเป็นต้น ห้าพันเก้าร้อย และเป็นดอก ห้าพันหนึ่งร้อย ตัวนี้มันจะมีการกำหนดมาให้นะคะ เราจำตรงนี้ให้ดีนะคะ ดอกเบี้ย หกจุดสอง ตรงนี้เนี่ยคือการลดดอกเบี้ย แล้วก็ข้างล่างนะคะ คือการปรับโครงสร้างหนี้นะ มันแตกต่างกันยังไง ลดดอกเบี้ยก็ชื่อตามนี้เลยค่ะ จากดอกเบี้ยนะคะ ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ลดเหลือ หกจุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไป ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ค่างวดที่เราผ่อน เราผ่อนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจ่าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่าเดิมนะคะ แต่ว่ามันจะไปลงต้นเพิ่มมานะคะ แล้วก็จะลดดอกเบี้ยจากที่จากเดิมเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ มันก็จะเป็นดอกเบี้ยอยู่ ห้าพัน บาท วิธีการง่ายๆก็อ่ะพอมันไปโปะต้นมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้หนี้ลดลงเร็วขึ้นนะคะ เรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ปรับโครงสร้างหนี้อารมณ์เหมือน transform เลยค่ะ ก็คือไม่ลดดอกเบี้ย ไม่ลดเงินงวด ก็ขอยืดระยะเวลานะคะ ซึ่งมี สอง ลักษณะตารางด้านล่างแบบนี้ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ไม่ลดดอกเบี้ยนะ แต่ว่าขยายระยะเวลาจาก สิบ ปีเป็น สิบสอง ปี ดอกเบี้ยคงเดิมก็คือ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะทำให้มีเงินงวดต่ำลง อ่ะ อันนี้เป็นการกำหนดมาให้นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ทีนี้เนี่ยข้อแตกต่างผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ มันจะไปลงไปลงดอกเบี้ย ห้าพันหนึ่งร้อย คือดอกเบี้ยเนี่ยลงเท่าเดิม แต่ว่าแค่ยืดระยะเวลาต่ออายุลมหายใจของเรา ในการที่ประหยัดค่างวดไปได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่องวดต่อเดือนนะคะแบบที่สองนี้นะคะ การปรับโครงสร้างแบบนี้ก็คือยืดระยะเวลาจาก สิบ ปีเป็น สิบสอง ปีนะคะ และลดดอกเบี้ยจาก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หก เดือน แล้วค่อยกลับมาเป็น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ มันจะลดค่างวดจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็น เก้าพันแปดร้อย แสดงว่าเรามีเงินนอนเก็บในกระเป๋าเราเพิ่มมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และวิธีนี้เนี่ยเมื่อมีการลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะทำให้เงินงวดที่จ่ายไป เก้าพันแปดร้อย บาทเนี่ยมันไปลงดอกเบี้ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท ถ้าเทียบกับตรงนี้นะคะ ดอกเบี้ย ห้าพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ พอมาเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเบี้ยมันอยู่ที่ สามพันสองร้อย ถูกไหมคะ แปลว่ามันก็จะมีส่วนต่างเงินที่เก็บเข้ามาของเรานะคะ ก็ลดดอกเบี้ยไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แปลว่าระยะเวลาแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะทำได้ก็จริงนะ แต่ว่าในแง่ของธนาคารเนี่ยก็จะมองว่าเหมือนลูกค้าไม่ไหวแล้วจริงๆนะ มีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างหนี้ถึงจะทำแบบนี้ได้ แต่ว่ามันสะท้อนถึงหนึ่งก็คือว่าลูกค้าไม่ไหว สองคือลูกค้าเริ่มอ่อนแอแล้วนะ เริ่มจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะ ถ้าจะสมัครสินเชื่อใหม่ในอนาคตเนี่ยอาจจะยากขึ้น เพราะว่าลูกค้าไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะมีปัญหายกเว้นว่าเราเคลียร์ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะปรับโครงสร้างหนี้อะไรแล้วนะคะ เราเคลียร์แล้วเรา พยายามหาเงินมาปิดให้มันจบเร็วขึ้นหรือให้มันกลับมาสู่สภาพปกติ แล้วค่อยยื่นกู้ใหม่ในอีก หก เดือนข้างหน้าของแบงก์ บางแบงก์นะคะ บางแบงก์โดยเฉพาะอายุตัวอย่างแบงก์สีส้มนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ แต่แบงก์อื่นๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกคนค่ะ